ใกล้จะได้กินแล้วจ้า Radish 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 ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งจะได้กินหมูกระทะแล้วจ้า นี่ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นเพื่อนๆหลัดไปปลูกในบ้านผัก ในบ้านผักนะคะ จะเอาไปปลูก อ้อ Sellerie โอ้ย ดูเขาเฟนนี่กี่เช้าไอ้นะเว้ย
Wer sagt das?
ดูแฟนใหญ่เลือกไม่เลือกเลยนี่หายอันนึงนี่ ไง โคราบีเอา ยายจะเอาไปปลูกในบ้านผักอย่างละหนึ่งอย่างละสองอย่างละสองอย่างละสอง เพื่อที่จะได้กินก่อน Hoffe Pflanzen dann äh,
Kein Boss.
Schnecken
Hä?
Schnecken Frot นี่ kein Problem hier aber
Schmecken auch Problem, ja.
ไปไปปลูกไว้ในบ้าน ผัก
Vergessen Hasen nicht dann.
โอเค ปลูกอย่างละต้น
Okay, springen die an oder springen sie nicht an?
อันนี้ไปปลูกหมดเลยแต่
Mal probieren. Wenn nicht.
พวงนี้อย่างละสองอันพอ ไว้กินก่อน
Okay.
โอ้แดดออกร้อนมาแฟนยายเขาจะ เขาตัดไปแล้วแหละทีนี้มันไม่ติด นะ มัน กำลังคิดว่าจะเอายังไงดีเนาะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ ดูดิหว่านผักไปตั้งเยอะเลย มีแต่ถอนอันนี้ออกเลยนี่ แต่ก็เสียดาย จะปลูกเสริมๆไว้แถวนี้บ่ เนาะปลูกเสริมๆไว้ฝั่งนี้ อันนี้เริ่มมาแล้ว รูบับใหญ่ ไว้ฝั่งนี้ ขึ้นช่ายยายจะปลูกไว้ขอบขอบแถวๆนี้แหละ สองต้น ให้มันโตไวๆ มันอุ่นเนาะมันอยู่ในนี้มันอุ่นมันก็จะได้โตไวๆแต่ข้างนอกยังไม่ได้ปลูกหรอกยังไม่ปลูก ขึ้นช่ายโคราบี สลัดอะไรสลัดทำไงเนาะนี่ ไม่ได้ตั้งใจเลยแถวนี้ หรือว่าถอนผักออกแล้วก็ ปลูกฝั่งนี้ยายจะ เอาไปแกงส้ม ถอนออกแล้วปลูกสลัดเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวขอปลูกขึ้นช่ายก่อน พื้นที่นิดหนึ่งก็ใช้สอยให้คุ้มเลยเพื่อนๆเอ้ย อันโน้นก็อยากปลูกอันนี้ก็อยากปลูกแต่ว่าปลูกนี่แหละมันถ้าอยู่ข้างนอกก็ มัน อะไรนะ มันโตพร้อมกันกินไม่ทันเนาะนี่ ขึ้นช่ายสองต้น นี่นี่อันนี้ขึ้นช่ายกินหัว อันนี้โคราบี ผักบุ้งเห็นไหมไม่โตเลยมาไปไปมามาเดี๋ยวยายจะถอนออกเลยคิดได้แล้วเดี๋ยวจะไป แกงส้มเย็นนี้แหละนี่ถอนออก แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกผักสลัดแถวๆนี้ ได้เวลาถอนออกแล้ว เอ้ย เก็บก่อน เอาไปแกงส้มเพื่อนๆ ที่เหลือก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ไก่ให้กระต่าย โอ้ยสวยเด้นี่ นี่ยังอ้อๆอยู่เลยโอ้ยหอมเมี่ยง ไม่ได้มัวแต่เสียดายก็ ไม่ได้ปลูกผักเนาะข้างนอกก็มีอยู่แล้ว ไว้อย่างนี้มันก็ไม่รู้จักหมดหรอกเด็ดมามันก็ขึ้นมาใหม่เด็ดมามันก็ขึ้นมาใหม่นี่เห็นไหม มีแต่คนถามว่า ทำไมไม่เอาไว้กินก่อนเพื่อนๆ เรามัวแต่เอาผักอันนี้มัวแต่เสียดายอันนี้เราก็ไม่ได้ปลูกใหม่เนาะเพื่อน ต้องทำใจอันนี้ ไม่อ้วนเลย พอแล้วแหละแบ่งกระต่ายกินมั่งเดี๋ยวไปเด็ดเก็บเอาในสวน นี่โอ้ยอวบๆนี่นี่ เพิ่งจะขึ้นมา เดี๋ยวไปเอาในสวนอีก มาแค่นี้ จะดึงออกไหมล่ะ เอาออกอยู่ โอ้ย กินได้หมดทั้งนั้นเลยนี่ อืม โคราบีนะคะนี่หัวมัน ปลูกไว้หน้าหนาวมันไม่มีหัว โอ้ย อ่อนมากเลยนี่ พอๆกับคะน้าเลยนี่ บางคนก็เอาไปบอกว่าเอาไปผัดไปทำ ต้มจับฉ่ายไปทำอะไรทำได้หมดแหละเพื่อนๆแต่ก็ว่ากินคนเดียวเนาะ เดี๋ยวปีนี้ก่อนกลับจะเพาะไว้อีกปลูกไว้อีก เอาไว้กิน ปลูกไว้ในบ้านผัก ก่อนกลับเมืองไทยนะ เอาเยอะไทยจะกินหมดไหมเนี่ย มันไม่มีหัวมันก็เลย มันเกริ่นอยู่ไง ไปไว้ ไปไว้ข้างนอก โอ้ ผักเยอะมากเลยเนี่ยไม่ใช่ว่าปลูกแล้วกินผักยายหมดบ้านี่ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะมา ปลูกผักไอ้นั่นเลย จริงๆแฟนยายบอกว่าให้ยาย ยายมาเอาอาหารให้ไก่ แฟนยายเขาก็เลยบอกว่า เอองั้นก็ให้อาหารกระต่ายด้วย ยายก็เลยถือโอกาส เอาผักมาปลูก ที่ไหนได้ อย่างนี้แหละบอกแล้ว ว่าอย่าให้ได้เข้าสวน วงการนี้ <laughs> วงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้เออ <laughs> วงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้ ไป เอาไปให้ไก่ให้กระต่ายให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาทำในนี้ ฝนตกหนาวมาเราก็ทำในนี้ได้ แต่อันนี้ไป ให้ไก่ให้กระต่ายก่อนให้เรียบร้อย ยังเกิดการเสียดายอีก <laughs> เกิดการเสียดายอีก เดี๋ยวไปเด็ดเอาในสวนก็ได้เด็ดไว้เด็ดไปมันก็ขึ้นมาใหม่อีกนะอากาศอุ่นๆมันก็ขึ้นมันไม่ตายหรอกเพื่อนๆมันไม่รู้จักตายหรอก แต่ว่าอยากปลูกใหม่ ให้มันสวยๆกินบ่อยไปมันก็เบื่อเนาะ พรุ่งนี้ค่อยเก็บไข่ สามวันแล้วนะ ปกติจะเก้าฟอง มา เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพรวนดินตรงนี้ปลูกสลัด ปลูกไว้ก่อน กว่าที่แฟนยายจะเอาแตงกวามาปลูกก็สลัดก็กินหมดแล้วเนาะ แต่ไปแค่ครึ่งวันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปเที่ยวตลาดนัดมือสองกันพรุ่งนี้ ต้นหอมบ้านเรานะ ไม่ตายนะเนี่ยยังอยู่ แต่มันก็ไม่โต มันไม่โต นี่ เห็นไหม เดี๋ยวค่อยถมไว้คืน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวยายจะไปเอากระถางไปเอาดินใส่ไปแยกผักในบ้านเนาะ เดี๋ยวไปเก็บผักตรงโน้นอีกนิดนึงเดี๋ยวจะแกง ไอ้นั่นแกงส้มตอนเย็นเนาะ ดูดิยายซื้อมา ก็ไม่ต่างอะไรจากที่ยายเพาะหรอกดูดิต้นกลา เนาะ ต้นละประมาณสิบห้าบาท ที่ยายเพาะอยู่ เมื่อกี้ยายขุดเอา ต้นหนึ่งมาปลูก นี่ มันได้กินเร็วก็เลยลองปลูกดูเอ่อกะหล่ำกะหล่ำหัวใจ นะ อันนี้ไม่รู้จะปลูกอะไรเพราะว่าเดี๋ยวแฟนยาย คือเราปลูกในนี้ได้อะไรที่กินได้กินเร็วเนาะอะไรที่ว่ามันไม่ได้กินเร็วไม่ปลูกเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาพวก แตงพวกอะไรมาลง มะระ โหระพาอะไรอย่างนี้นะโหระพาก็ปลูกข้างนอกได้แต่ว่า ปลูกข้างในหน่อยนึงด้วย ดูดิ ผักบุ้ง นี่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 จะได้กินแล้วนี่เห็นปะ ใกล้จะได้กินแล้วจ้า เรดิตเรดิตเรดิต ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งจะได้กินหมูกระทะแล้วจ้า ยังพอมีเวลาเดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่ดินก่อน พรุ่งนี้แต่เช้าก็ไม่อยู่ อากาศดีด้วยนะพรุ่งนี้ เพื่อนชวนไปเดินตลาดนัดมือสอง ไป น้ำแวะ เก็บยอดอันนี้ไปเพิ่มหน่อย นี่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 เห็นไหม โอ้ย อ่อนๆ โอ้ย แกงถ้วยเดียว กินคนเดียวเนาะ แกงส้มปลากระป๋อง โอ้เดี๋ยวเอาต้นนี้ไปใส่สักต้นหนึ่งดินี่อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวขุดไปสักต้นหนึ่ง เริ่มแก่แล้ว เริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาขุด ก็กินได้อยู่ โอ้ยสวยเพื่อนๆโอ้ยนี่ โอ้ย <laughs> ไปตัดอันนั้นโดน ถ้าเราขุดถ้าเขาถ้าเราขุดลึกๆปลูกมันก็ได้ต้นสวยนะ อืม สวยมากเลย ห้าโมงห้าสิบแล้วเพื่อนๆ หกโมงแล้ว ใส่นี่แหละ ใส่ถุงมือมันทำงานลำบาก <laughs> ใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปนั่งแยกในบ้าน <laughs> อ่ะเสร็จแล้ว ไปแกงส้มกินข้าวก่อน คอยดูว่าถ้าว่าง ถ้าขยันก็ ขยายตอนนี้ ถ้าไม่ขยันก็ค่อยรอพรุ่งนี้เนาะ หกโมงกว่าแล้ว